น้องๆ คะ เรามาแบ่งจำนวนให้เท่าๆกันกันค่ะ มีแอปเปิลหกผล และตะกร้าสองใบ นำแอปเปิลมาวางในตะกร้าจนกว่าจะหมด แอปเปิลหมดแล้ว ในแต่ละตะกร้ามีแอปเปิลสามผล เราแบ่งแอปเปิลหกผลเท่าๆกันลงในตะกร้าสองใบ จะมีแอปเปิลสามผลในตะกร้าแต่ละใบ เราเขียนได้ว่า หก หาร สอง เท่ากับ สาม ข้อต่อไปนะคะ เรามาแบ่งบล็อกสองกลุ่มให้เท่าๆกันกันค่ะ มีบล็อกสิบชิ้น เราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มเท่าๆกัน มาวางตารางแบบเป็นสองกลุ่ม และนำบล็อกมาเรียงในแต่ละกลุ่มเท่าๆกันจนหมดกันค่ะ มีบล็อกห้าชิ้นในแต่ละกลุ่ม สิบ หาร สอง เท่ากับ ห้า ค่ะ นี่คือตารางหารด้วย สอง ค่ะ